อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปขั้นตอนการเข้าสู่ Server TheHideOutPlus นะครับเกม SCUM นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ จะเห็นห้องไม่กี่ห้องนะครับ โดยที่ห้องที่จะอยู่อันดับแรกก็คือวิธีเข้าเซิร์ฟนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็ อันนี้จะเป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ลองเข้าไปอ่านนะครับว่าถูกใจอะไรยังไงไหมรับได้ก็มาเข้าร่วมกับเรา แต่ถ้าเอ้ยมันรู้สึกยังไงยังไงอยู่ก็ลองเปิดใจดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ลองลองเปิดใจดูนะเซิร์ฟเราก็เปิดมา แปดถึงเก้า เดือนแล้ว ถ้าลบ สาม เดือนที่ผ่านมาในการรอ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเมื่อเราเข้าวิธีเข้าเซิร์ฟเนี่ย คลิปตัวนี้ที่ผมอัดอยู่จะมาอยู่แทนตรงนี้นะ เราก็จะไปลงทะเบียนกัน โดยอ่าไปคลิกไปที่ห้องลงทะเบียนผู้เล่นนะครับ จะเห็นสมาชิกคนอื่นๆนะครับ ลงทะเบียนกันนะครับก๊อปเขามาเลยเดี๋ยวผมผมมีของผมอยู่นะ ผมไปเอาของผมแป๊บนึงอ่ะนะครับก๊อปก๊อปใครมาก็ได้ครับปุ๊บใส่ชื่อของเราชื่อ Steam นะครับ อันนี้คือบางผู้เล่นอยากจะปกปิดก็ได้ แต่เวลาเกิดเหตุหรือว่าต้องการช่วยเหลือนะครับ ถ้าใส่ชื่อ Steam จริงๆมา ผมจะช่วยเหลือได้เร็วและง่ายกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ถ้าพยายามไม่ปิดได้ก็จะดีนะฮะ แล้วก็เลข Steam นะครับ เจ็ดหกห้า เนี่ย ถามว่าเอามาจากไหน ไปที่หน้าโปรไฟล์ Steam ตัวเองเลยนะครับ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ตัวนี้นะ แล้วก็คลิกขวานะครับก็ ยู อาร์ แอล ของหน้านี้นะ เราก็ลองมาวางดูนะครับ เนี่ยจะได้เลขมานะครับ ก็เลขตัวนี้มาใส่ ย้ำสมาชิกนะครับ อย่าลืมใส่ตัวนี้นะครับ เครื่องหมายตกใจ reg นะครับ แล้วก็ enter ปุ๊บ อ่ะ เมื่อเมื่อส่งมาแล้วจะมีสติกเกอร์ติ๊กถูกนะครับ หรือว่ามีข้อความจากบอทเนี่ยส่งไปหา ว่าเนี่ยคุณได้เป็นสมาชิกแล้ว ก็คุณจะได้รับยศมานะครับ ยศ whitelist plus นะครับสำหรับผู้เล่นที่เข้ามา ก็จะเห็นห้องต่างๆในนี้ครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่เมนูออนไลน์เพื่ออะไรครับ เพื่อรับ Welcome Pack ก็คือชุดต้อนรับนะครับ แล้วก็ Daily Pack นะครับ ก็คืออการเช็คอินประจำวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดได้หนึ่งครั้ง รับได้ทุกวันนะครับ วันละหนึ่งครั้ง เช็คปุ่มตัวนี้ก็จะเช็คนะครับว่าเรามีเครดิตอยู่เท่าไหร่ ข้อมูลเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ค่าไปกี่คนอะไรอย่างงี้ คิว เดท แล้วก็อันนี้สถานะเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยที่เราจะมาก็คือเราก็เข้าเกมมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วนะ เราก็มารับ Welcome Pack กัน แค่กดเลยไปครับ อ่ะ ก็จะบอกปุ๊บ อ่ะ โดน อ่า อัตโนมัติก็จะส่งของ Welcome Pack ให้ผู้เล่นนะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีของเริ่มต้นตามนี้นะครับ ในการเป็นเซตต้อนรับสมาชิก ก็ชุดกันฝนกระเป๋า กางเกงอาหารเริ่มต้นครับ แล้วก็มีลูกโม่ไว้ป้องกันตัว ต่อมานะครับ อ่า นี่เช็คอินประจำวันนะครับ Daily ก็จะมีอาหารกับน้ำนะครับ เพื่อเช็คชื่อ อ่ะเนี่ยมานะครับ มีสบู่ไว้อาบน้ำด้วยนะฮะ แล้วก็มีพลุเอาไว้จุดเล่นให้สวยงามนะฮะ โอเค ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน ก็นี่เป็นขั้นตอนแรกนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะเจอเซิร์ฟแบบไหนมา หรือแอดมินแบบไหนมา ลองมาดูเซิร์ฟเวอร์ของเราครับ ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เรา มีทั้งอ่า outpost ที่มาใหม่นะครับ ระบบ พี วี ซี ที่มาใหม่ มีทั้ง Green Green Outpost ก็คือ safe zone ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ Red Outpost Red Red Outpost นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับ ว่าเซิร์ฟเรามีอะไรอีกบ้างนะ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ